สวัสดีครับ วันนี้วันที่ห้ากันยานะครับ เป็นวันแรกนะฮะที่ชมพู่ออกกำลังกายหลังจากที่หยุดมันนานนะครับ วันนี้เขาจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันนะครับ โดยการเดินลู่นะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้ครับส่งเสียงหน่อยมาทางร่มก็ได้ครับ
อยู่กับแดดเนี่ยนะคะมีออร่าดีโดนแดดบ้าง
<laughs> เออกระแดด อันนี้เรากำลังจะเดินไปฟิตเนสนะครับ
แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ ตอนนี้เมืองไทยก็ประมาณกี่องศาเนี่ย
น่าจะสามสิบสี่ป่ะ ถึงไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูนะคะ เดี๋ยวดูตรงไหน โอเค
นี่นะครับ
ได้ละเดี๋ยว
เท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบนะฮะ
องศา
แต่ตอนนี้ร้อนมาก
เฮ้ยเขาบอกว่าฝนจะตกอ่ะ
ก็นั่นแหละครับ ตอนเย็นก็ถ้าตกก็ไม่ได้ได้วิ่งอีกอะนะตอนนี้โอเคครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปฟิตเนสกันนะครับบ๊ายบายครับ